รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Honda CR-V 2.4 EL ขับ 4 ค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าเป็นขับ 4 ค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถขับ 4 นะคะ ไว้ใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ว้าวมากๆเลยค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ รถ body เดิมทั้งคันเลยนะ อยากรู้ความสวยแล้วใช่ไหมคะ ตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ มีความเหลืองนิดนึงตามการใช้งานตามอายุรถ เพราะว่ารถปี 2013อะค่ะ ก็เกือบ 10 ปีแล้ว ก็จะมีความเหลืองแต่บอกเลยว่าไฟเดิมจากโรงงานค่ะ ไฟแท้แน่นอนนะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลยแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime ที่เป็น LED ค่ะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วด้วยนะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบ 3 ชั้นค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ กันชนหน้านะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสีรถนะคะ สีเต็มนะ ไม่มีรอยหินกระเทาะเลยค่ะเพื่อนๆ สีเงินเป็นสีที่บางคนบอกว่าถูกโฉลกกับทุกวันเกิดเลยนะคะ เป็นสีที่ง่ายๆ จะเลอะหรือจะไม่เลอะก็จะดูเงาดูสวยอยู่ตลอดเวลาค่ะมาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 18 ค่ะ เป็นแม็กสเปคโรงงานเลยนะคะ ตัวซีรีส์ยาง 22560R18 นะคะ ดอกยางหนาๆ แน่นๆ เลยค่ะ เพื่อนๆ ด้านในนะคะ ซุ้มล้อไม่มีการรั่วซึมนะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่เป็น LED แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วนี่เลยค่ะกุญแจค่ะได้ 2 ดอกแบบนี้เลยค่ะ เป็นทั้งดอกหลักและดอกสำรองได้เลยค่ะเพื่อนๆ ปุ่ม Smart Keyless นะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าเลยนะคะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ เป็นแผงข้างเป็นหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ นี่เลย body เดิมนะคะ โครงสร้างเดิมนะ เห็น arc ชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีการทำสีกบทับนะคะ ประตูด้านหลังนะคะ เช่นกันค่ะ แผงข้างสีดำสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ บอดี้เดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีการทำสีกลบทับนะคะ การันตีบอดี้เดิมเลยค่ะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยนะคะ นี่เลยสติกเกอร์ขับ 4 4 wheel อย่างที่บอกเลยว่าเป็นขับ 4 ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้นำเสนอเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนท้ายตัวรถนะคะ สีเต็มนะ ไม่มีรอยหินกระเทาะเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังค่ะ เห็นทัศนวิสัยเวลาถอยหลังได้ชัดเจนมากๆค่ะ โอเค เรามาดูต่อกันหูท้ายกว้างมาก เก็บของเก็บสัมภาระท้ายได้เยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นนักเดินทางนะคะ มองหา SUV อ้อยบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆ เก็บวางของสัมภาระท้ายได้เยอะแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะ แม่แรงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเปลี่ยนล้อมีให้ครบเลยนะคะ ตัวสวิตช์พับเบาะค่ะ พับเบาะได้ง่ายสะดวกสบายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดปึ้งนะคะ แล้วนี่เลยเบาะก็คือจะพับให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ มาดูกันที่บอดี้ตัวรถกันนะคะ ด้านข้างนะคะน็อตเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ บอดี้เดิมนะคะ เห็นอาร์คนะ นี่เลยค่ะรางน้ำเห็นอาร์คชัดๆนะคะ รับประกันบอดี้เดิมค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ ใครที่หาอยู่รถสวยๆนะคะ ซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันเบนซินค่ะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีการทำสีกลบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมค่ะ ปุ่ม smart keyless นะคะ จะสัมผัสได้ทั้งหมด 3 ประตูเลยค่ะ ฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่ง แล้วก็ฝาท้ายนะคะ แผงข้างค่ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ บอดี้ด้านหน้านะคะ นี่เลยอาร์คเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีการทำสีกลบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม 100%เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซินค่ะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะเพื่อนๆ การรับประกันตัวรถนะคะ 1 ปี 30,000 กิโลเหมือนเดิมค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ตัวรถนะคะ ฝาหน้านะคะ ฝาเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะคะ ไล่เรียงกันมาที่ไฟหน้านะคะคานหน้ารูกลมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะ ฝากระโปรงหน้าฝาเดิมนะคะ นี่เลยสติกเกอร์นะคะ ระบุหมายเลขตัวถังชัดเจนค่ะ บอดี้สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในเป็นหนังสีดำทั้งคันเลยค่ะ เบาะคนขับกับเบาะคนนั่งนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวสภาพเบาะค่ะ ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีขาดฟองน้ำไม่มีการยุบตัวนะคะ body ตัวเบาะนะคะ สวยๆเลยคอนโซลสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ เพื่อนๆ ช่องแอร์นะคะ ด้านหน้ามาทั้งหมด 4 ช่องค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะจะแสดงผลวิทยุนะคะ map navigator นะคะ กล้องมองหลัง แล้วก็ช่องใส่ซีดีค่ะ มีครบเลยไฟฉุกเฉินนะ แอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็สามารถปลดเกียร์ว่างได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราจอดแบบขวางทางตามห้างหรือตามที่ตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราไปที่จำเป็นต้องจอดขวางนะคะ ก็สามารถ ดึงสลักจากกุญแจตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยดึงออกมาปุ๊บเสียบแล้วก็ปลดเกียร์ว่างได้เลยค่ะ ที่ชาร์จไฟในรถช่องเก็บของที่วางแก้วมาครบหมดเลย ด้านในนี้นะคะก็จะมีตัวเสียบ USB ให้ด้วยนี่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วมาพร้อมกับที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ค่ะ ก็ถือว่าชาร์จตรงนี้ก็ได้ชาร์จตรงนี้ก็ได้นะคะ สมัยนี้คือเทคโนโลยีคือโทรศัพท์แต่อ้อยมั่นใจว่าทุกคน ซีเรียสมากกับการที่โทรศัพท์จะแบตหมดนะ คือการเดินทางทุกอย่างมันต้อง happy เนอะอันนี้ก็คือเดินทางได้ด้วยชาร์จแบตไป รับรองว่าไม่หมดแน่นอน เปิดเน็ต เปิดเน เปิดอะไรก็ใช้งานได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าพวงมาลัยของอ้อยเลยนะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction จับถนัดแล้วก็ลื่นมือมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งซ้ายค่ะ จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ รับสายวางสายบลูทูธจากพวงมาลัยได้เลยนะ ฝั่งขวาสุดค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ เกียร์ paddle shift นะคะ สามารถบวกลบเปลี่ยนเกียร์จากพวงมาลัยได้เลยนะ ขับสนุกแน่นอนนะ หลังสุดเลยนะคะ จะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาค่ะ เป็นระบบไฟนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยค่ะ เวลาที่เข้าห้างหรือลานจอดรถที่มีความมืดนะคะ ไฟหน้าจะปิดให้เองอัตโนมัตินะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ เป็นแบบระบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ เลขไมล์นะคะ ปี 2013 เลขไมล์อยู่ที่ 138,772 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไมล์น้อยมาก ประวัติเช็คระยะศูนย์ครบทุกระยะเลยค่ะ ลูกค้าได้ไปสามารถ service ศูนย์บริการ Honda ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศต่อได้เลยนะคะ มากันที่ขวาสุดเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็เป็น central lock ให้ด้วยนะ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ เป็นออโต้1ฝั่งคือฝั่งคนขับนะคะ คือไอ้อะชอบอะไรแบบนี้เวลาที่ขึ้นทางด่วนหรือว่าวาง มันสามารถใส่เศษเหรียญนำบัตรทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ไปดูกันที่เบาะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะ เบาะด้านหลังคือใหม่มากเหมือนกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ สภาพเบาะสวยๆสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่หาอยู่อยากได้รถขับ4นะคะ คือมันไม่ได้เป็นขับ4แบบ full time นะ เขาเป็นแบบ real time คือจะปรับให้เองอัตโนมัติในกรณีที่เจอทางลูกรัง เจอถนนลื่นนะคะ ซึ่งมันก็มีข้อดีมีประโยชน์ในการใช้งาน แล้วก็การขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคสำหรับใครที่ดูแล้วอยากรู้ราคารู้โปรโมชั่นแล้วตามมาลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Honda CR-V ค่ะ ปี 2013 2.4 ขับ 4 นะคะสีเงินเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ บอกเลยราคาว้าวๆเลยค่ะ เพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ สนใจรีบโทรมาหาอ้อยได้เลยนะคะ โปรโมชั่นค่ะ บอกเลยว่าซื้อรถกับเรา รับประกัน 1 ปี 30,000 กิโลกันเลยค่ะ หรือค่ะดอกเบี้ยนะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ให้ลูกค้าได้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 5 ปี 2.79 ค่ะ หรืออยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถผ่อนได้ยาวนานกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ โปรโมชั่นอยากได้แล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-564-6455 ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการเลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถกันให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ